ไสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมาสวมเครื่องแบบสมญาคาราชการและได้ทำาระหน้าทีส่สงคัญรับใช้งานเพื่อพอหลวงแห่งไทย sending <coughs> <coughs> สุดว่าต้นได้ทำอะไรด้วยศักจิที่ฉันปฏิญาณให้ป เครื่องแบบสมญาขาราชการและได้ทำภาราี่รสม